เฮ้ย สับไปล้างในครกแบบนั้นนั่นนั่นต้องนะมันถึงจะอร่อย นั่นนั่นนั่นคนคนคน
เน่อย่ามันคิดว่า
เรามาหาขุดกระชายอีกวันนี้ รดน้ำไว้แล้วจะเป็นยังไง อู้ อู้ ขุดกระชายโอ้โห เพื่อนๆเอ้ย รดน้ำไว้ นี่ ดู สวยไหมสวยไหมสวยไหม สวยไหม นี่ กระชายนะคะกระชายดู ทำขนมจีน รดน้ำไว้เมื่อวานโอ้สวยแท้ อยากได้ไปเยอะๆเอาไปยังไง อยู่เมืองนอกมันแพงโพด อุ้ย สวยมากเลย ขุดไว้ยังไม่ดังล้างน้ำไม่เป็นไรมันอยู่ได้นานกระชาย แล้วค่อยล้าง วันจะกลับไปเมืองนอกค่อยล้าง โอ้ นี่ ขิงไม่เอาหรอกขิงซื้อเอาอยู่นู่นมีขายอยู่ ในห้างฝรั่ง แต่กระชายในห้างฝรั่งมันไม่มีอู้สวย พอ เยอะแล้วนี่ เมื่อวานก็ได้ตั้งเยอะแล้ว พริกไทยก็เดี๋ยวค่อยเก็บพริกไทยนะ นี่ได้แล้วแหละเพื่อนๆเอาไว้งี้แหละเดี๋ยวค่อยล้าง
อย่างตีอุ้ยอุ้ย
เอาใหญ่ไม่คั่วหมดเอาไว้มันไม่บูดบ่ แกงอะไรนะเคยแกงอะไรใส่มดแดงว่าอร่อย ตอนนั้น
แกงอันนี้
ใบบอน
ผักหวาน
ผักหวานอยู่ไหนล่ะไหนผักหวานโต
เอ๊ะท่านะ
โน้ดำเตรา มาดำเตราทมลาค่ะ
เนี่ยไอ้ตัวนกอะไร
นี่มันทั้งนั้นบ่ใหญ่หรือไอซอซอเนาะไม่ใช่
ไอ้สอนเมียนมันเมียน
อืม
เออจักดักเลยเนี่ยต้องจำอันนี้ทำไม ดักเมลโก้ทำไม
น้ำพริกสูตรยายพรนะคะน้ำพริกปลาทูใส่ไข่มดแดง สูตรยายพรต้องเอาสาก สากไปล้างในครกแบบนั้นนั่นนั่นต้องนะมันถึงจะอร่อย นั่นนั่นนั่นคนคนคน
แน่อย่ามันคิดว่า
เป็นตาแซ่บแท้เอาเอาไปต้ม ใส่ใส่งาด้วยนะนี่จะบอกให้
อืม
ในละมดแดงไม่ใส่ละใหญ่
ใส่ไอ้เด้อ
ใส่เฮ้ย
อืม
รีบก่อนมาช้อปปิ้ง ช้อปปิ้งร้านค้า พ่อค้าสุดหล่อ
ขายไอ้ไอติมเด่น
พ่อค้าสุดหล่อ
ขายไอติม
<laughs> พ่อค้าสุดหล่อ ว่าไอติมก็น่ากินเนาะ โอ้ไปได้ไปหาซื้อไอติมอีกแล้ว เออ
ไปไหนเร็ว
ได้ไอติมรีบกลับ เดี๋ยวมันละลายหมดเอาไปทำก๋วยจั๊บ วันนี้ทำก๋วยจั๊บหม้อใหญ่ๆนะคะ ก๋วยจั๊บหม้อใหญ่ๆนี่จะตักให้พี่เหมือนกินสองรอบ กินรอบนี้รอบหนึ่งแล้วก็เอาไว้กิน ตอนเช้าอีกรอบหนึ่งตอนเที่ยงตอนเที่ยง ที่เหลือก็ยกไปบ้านโน้น นี่ไปให้พี่หมื่น ลืมสิท่าเอ็ม